วันนี้นะครับก็จะมีข่าวดีของลูกชายไรอัลกาจบัณฑิต มาแจ้งให้ FC แฟนคลับได้ทราบอีกเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ และเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นการส่งมอบความสุขในวันคล้ายวันเกิดของแม่อังในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ และเต็มไปด้วยภาพบรรยากาศที่แสนอบอุ่น และถือว่าวันนี้เป็นวันพิเศษอีกวันนะครับ ที่หลายคนร่วมฉลองอวยพร วันคล้ายวันเกิดปีนี้ให้กับแม่อัง และขอให้แม่อังมีความสุขมากๆนะครับ และต่อมานะครับ เรามาฟังข่าวดีล่าสุดในวันนี้ด้วยเช่นกัน จะเป็นการไปส่งมอบความสุขกันต่อจากลูกชายไรอัลนะครับ ในงานวันนี้นะครับ ที่ตรงกับวันที่ 26 มิถุนายน ปี 2567 ในงานสุนทรภู่กวีโลก ครั้งที่ 53 ประจำปี 2567 ณ อนุสาวรีย์สุนทรภู่ ตำบลกร่ำ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง และงานนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ FC แฟนคลับของลูกชายไรอัลที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง อย่าลืมนะครับ ตามไปให้กำลังใจลูกชายไรอัลกันเยอะๆนะครับ และภายในงานก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 26 ถึง 28 มิถุนายน ปี 2567 และจะมีอาหารพื้นบ้านของดีสี่ภาค สินค้าโอท็อปและสินค้าราคาโรงงานจากเครือสหพัฒน์และคอนเสิร์ตจากศิลปิน ตลอดทุกค่ำคืนไปเที่ยวกันเยอะๆนะครับ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวใหม่ฉับไวทุกวัน ติดตามได้ที่ NSP 198 ขอบคุณทุกการติดตามรับชมภายในช่องของเรานะครับ สวัสดีครับ